ครับสวัสดีครับบรรดาพี่น้องชาว YouTube แล้วก็พี่น้อง FC ที่น่าฮักทุกท่านตลอดจนถึง
ชุดต่อไปครับทางเจ้าภาพกราบเรียนเชิญอาจารย์สิริพรกระแดงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันต้นดูครับ
พี่น้องที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ยังอยู่กับเฒ่าซิ่ง new version เหมือนเก่าเหมือนเดิมเนาะ
ชุดต่อไปทางเจ้าภาพกราบ เรียนเชิญสิบเอกประเสริฐกันทิยะประธานสภาเทศบาลตำบลสันทรายครับ
วันนี้เรา ก็ มา พอเปิ้นอัน วางผ้าไตรบังสุกุลกันเนาะครับเนาะ
ชุดต่อไปทางเจ้าภาพกราบเรียนเชิญคุณสมคิดบุญวุฒิเลขานุการนายกเทศมนตรีสันทรายครับ
เดี๋ยว จะลวดวาง ดอกไม้จันทน์กันเลยเนาะครับเนาะ ก็เป็น พิธีการสุดท้ายสำหรับงานนี้เนาะครับเนาะ
ชุดต่อไปทางเจ้าภาพกราบเรียนเชิญผู้หลวงชาญอินคัดสมาชิกสภาเทศบาลสันทราย อดีตผู้หลวงบ้าน และชุดสุดท้ายนะครับทางเจ้าภาพกราบเรียนเชิญอาจารย์พัชนาวรรณรัตน์นะครับข้าราชการครูบำนาญ
โอเคนะครับเนาะ
จากโรงเรียนสันต้นดูครับเรียนเชิญครับ
ก็ จุดสุดท้ายละ เสร็จจากนี้เดี๋ยวเราก็จะไป วางดอกไม้จันทน์กันเลยนะครับเนาะ สักครู่นะครับเนาะ
บรรดาท่านพี่น้อง
โอเคนะครับเนาะตอนนี้ก็เสร็จภารกิจจาก
ถ้าหากว่าเรามาได้ร่วมไปอย่างต่างๆนะครับมันก็มีประโยชน์นะครับ
การวางผ้าเรียบร้อยเนาะ ก็จะได้นำ
เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า
สรีระร่างกาย
อ้ายคนตายไปเนี่ยแต่ว่ายังอยู่ในความทรงจำของบรรดาพี่น้องท่าน
ที่ไร้วิญญาณของ หลานบ่าว หรือว่าหลานชายเนาะ
นะครับ ตั้งเก่าก็ถือว่าไว้ถึงเป็นพี่น้องนี่มาจากสายบุญแท้ๆนะครับ
ขึ้นสู่เมรุ ณสุสานป่าจ๊า บ้านสันต้นดูแห่งนี้นะครับเนาะ
อย่างที่ผมบอกหลายครั้งแล้วบรรดาพี่น้องนะครับยอดผ้าไตรรวมญาติ
ก็เป็นวาระสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ
นะครับ
ที่จะได้อยู่
301บรรดาพี่น้องท่านนะครับเพราะว่า
บนโลกใบนี้เนาะ ไปเราก็ไปวาง
ตลอดระยะเวลาในการตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับการต้อนรับขับสู้ของทางด้านเจ้าภาพอาจจะมีการขาดตกบกพร่องไปนะครับไปได้ไปทักทายปราศัยบรรดาพี่น้องเหมือนกันทุกท่านทุกคนนะครับการต้อนรับโดยสถานที่ก็ดีการต้อนรับด้วยกับข้าวกับปลานะครับหวังว่าคงจะได้รับความอภัยจากบรรดาพี่น้องแต่ท่านที่เคารพนะครับท่านบ่ต้องฟังนะครับเดินเป็นแถวกันขึ้นไปเน้อนะครับเดินเป็นแถวกันขึ้นไปนะครับดูน้องๆลูกๆหลานๆนี่เป็นตัวอย่าง
ดอกไม้จันทน์กันเลยนะครับเนาะ
นะน้องๆก็จะเดินเป็นแถวแล้วนะครับวันนี้ต้องขอชมเชยนะครับลูกหลานนะครับลูกหลานบ้านเฮานี่ต่อไปเขาจะได้ไหว้ของบรรดาพี่น้อง นะบอกว่าคนใดเนี่ยจะได้เป็นครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้ก็ต้องขอนะครับกราบขอบพระคุณด้วยนะโรงเรียนสันต้นดูนะครับคุณครูเพื่อได้พร่ำสอนลูกหลานของเรานะครับรวมไปถึงบรรดาพี่น้องวันนี้นะครับหากว่า เสร็จการประชุมเพลิงเรียบร้อยนะครับก็ต้องกราบขอความเมตตา ลงไม้ลงมือลำบากไปแห่งจากพ่อบ้านก็ดีแม่บ้านก็ดีนะครับได้ไปช่วยไปเติมกันตั้งบ้านด้วยนะครับ เก็บเต็นท์เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้นะครับแล้วก็การตั้งไว้บ้านก็คงจะมีหลายอย่างอยู่นะครับการงานทุกสิ่งทุกอย่างก็อาศัยนะครับความเมตตาทางด้านกำลังกายจากบรรดาท่านพี่น้องนะครับดังนั้นถ้าหากว่ามาได้รับความเมตตาการงานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ย่อมจะบ่สำเร็จลุล่วงไปก็ถือว่าบรรดาพี่น้องนะครับเดินทางมาจากที่ไหนนะครับต่างบ้านต่างจองบ้านใกล้บ้านไกลนะครับที่ท่านได้มาร่วมในครั้งนี้แล้วบรรดาพี่น้องหลายท่านหลายคนนะครับบางทีก็อาจจะคิดว่าโอ้บ่ได้หันนะครับอดีตศรีภรรยาของอายุหรือว่าญาติพี่น้องไปบอกไปกล่าวนะครับก็ต้องกราบอภัยตัวเองเพราะว่าประเดี๋ยวนี้นะครับมันหูข่าวกันง่ายนะครับ บางครั้งบางทีเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าภาพก็อาจจะ ตื้นตันใจนะครับเพราะว่าอาจจะทำใจมาได้ตัวเองเพราะว่าครั้งนี้ก็ต้องได้มาสูญเสียนะครับหัวหน้าครอบครัวไป ก็คือคุณป้อ
โอเคนะครับเนาะตอนนี้ก็ ทำการประชุมเพลิงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ บรรดาญาติพี่น้องก็ จะได้ ทยอยกันเนาะปิ๊กไปบ้านไปจองเนาะ ก็จะไปช่วยกัน เก็บครอบเก็บครัวอะไรอย่างนั้นเนาะ ก็จะมี รถ บริการอยู่เนาะครับเนาะ มารับไปส่งนะครับเนาะ ก็มีรถก็หลายคันอยู่นะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็โอเคเนาะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็ พบกันในคลิป ต่อๆไปแถมนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับเนาะ ขอขอบพระคุณแล้วก็ สวัสดีครับ